สนับสนุนโดย ท่อดี ท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทย คุณภาพคุ้มราคา
กลับมาพบกันช่วงสองของคนเป็นข่าวนะครับยังคงอยู่กับผมเดชาครูรัตนเวชหรือแบรนด์ท่าพระนะครับพร้อมด้วยแขกรับเชิญของผมในวันนี้นะครับน้องนอตเกษมสิทธิ์บริบูรณ์วศินและก็น้องนัทกนกพันธ์สวนสันนะครับทั้งคู่มาเป็นแขกรับเชิญของผมในวันนี้เพิ่งที่จะเดินทางกลับจากประเทศเมียนมานะครับในการแข่งขันมหกรรมกีฬาซีเกมนะครับแล้วก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับน้องน็อตไปเจอคู่ต่อสู้นะฮะในซีเกมที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอินโดพม่าเวียดนามสิงคโปร์นะดูแล้วของเขาเป็นไงของเขาเป็นไงบ้าง
ก็ สภาพร่างกายเขาก็ฟิตเหมือนกันครับตัวใหญ่ตัวใหญ่กว่าครั้งก่อนๆที่เจอมาครับ
อือหือ
แล้วก็สิงคโปร์ก็คือเป็นคนใหม่ครับ คืออายุพอๆกันแล้วก็แต่ว่าสรีระเขาจะตัวใหญ่กว่าเราครับ
อืมพวกเทคนิคอะไรต่างๆเนี่ยต่างกันไหม
เทคนิคก็ คล้ายๆกันครับเพราะว่าเขาก็เป็นโค้ชมาจากยุโรปเหมือนกันครับโค้ชของสิงคโปร์คือตอนนี้อาเซียนเราประเภทเรือพายแคนูคายักใช้โค้ชจากยุโรปทั้งหมดครับ
อืม ทั้งนั้นเลยนะครับผมนะฮะคู่แข่งของหนูนัทล่ะไปเจอมาเป็นไงบ้างหนักหนาสาหัสไหม
ครับ
ก็ เอ่อพม่านะคะถ้าพูดถึงพม่าเขาพัฒนาฝีมือขึ้นเยอะมาก
อือหือ
ใช่ส่วนเอ่อคนที่ชนะหนูระยะสองร้อยเมตรอินโดก็เป็นคนใหม่
อืม
ไม่ใช่ตัวเดิม
ตัวใหญ่กว่าเราไหม
โอ้ใหญ่กว่าค่ะ
ใช่ไหมอ่าเราเป็นผู้หญิงซ้ายเออ
<laughs> ใหญ่กว่าแน่นอน ใช่ค่ะ
นะฮะเขาตัวใหญ่กว่าเราส่วนมากนี่เขาเขาจะใช้โค้ชยุโรปเหมือนกัน
อืม ใช่ค่ะ
อือหือ
ใหญ่ขึ้น
เราไปไปเจอคู่แข่งที่ตัวใหญ่กว่านี้แล้วหนูเป็นไงรู้สึกว่าเกรงเขาไหมต้องไปเจอกับพวกแบบนี้
อืมไม่ค่ะเฉยๆก็คือแบบว่าเราตัวเล็กเราเป็นรองถ้าเราชนะเขาได้ เราก็โอเคเราเราเราเก่งอะคิดว่าเราเก่งแต่ถ้าเกิดเราแพ้เขาก็ไม่เป็นไรเราตัวเล็กโอเคแต่ก็แต่ก็ไม่ไม่อยากโทษว่าตัวเล็กแล้วพายแพ้อืมค่ะก็
อ่า เออนะ เออนะ อือหือตัวเล็กนี่ต้องซ้อมหนักกว่าเดิมไหม
ก็ ก็ต้องขยันขยันกว่าคนอื่นเขาอะค่ะ
อือหือ
เพื่อที่จะพัฒนากล้ามเนื้อตัวเองให้มีประสิทธิภาพมากกว่าคนอื่นถ้าถ้าคนตัวใหญ่แล้วเขาซ้อมสู้เราไม่ได้อย่างเงี้ยเราเราเราว่าเรามีชัยมากกว่าเขาอะเพราะว่าเขาต้องแบกน้ำหนักตัวเองแต่เขาแบกไม่ได้นะคะแต่หนูตัวเล็กหนูแบกน้ำหนักตัวเองได้
อือหือ อืม
ก็มีชัยกว่าขึ้น
นะนะฮะ เห็นที่เขาบอกว่าการแข่งขันในงวดนี้นะฮะที่ซีเกมในครั้งนี้ไอ้เรื่องการที่จะมาเอารัดเอาเปรียบหรือว่ามามามาโกงกันในลักษณะแบบเนี้ย ยากไหม
อย่างเรือพายอะครับ
เรือพายนี่ยากไหมถ้าจะโกงเนี่ย
ก็
ไม่ยากเนาะ
ไม่ยากครับ
ในซีเกมวันนี้มีไหมเจอไหม
เจอครับ
เล่าให้ฟังนี่เป็นยังไง
ก็อย่างเขาอย่างถ้าเป็นอย่างยุโรปเขาจะมีเป็นบล็อกสตาร์ทครับคือเอาเรือเข้าไปเสียบในบล็อกแล้วเวลาออกตัวจะมีปล่อยออกมาเรือถึงไปแต่คือในอาเซียนเรายังไม่มีก็คือใช้คนจับท้ายเรือครับ
ใช่ อ๋อฮะ
แล้วเวลาออกตัวปุ๊บเขาไม่ปล่อย
อืม
โอ้ยโอ้โห
โดนเหมือนกัน
เออมีเหมือนกัน
ครับผม
โอ้โหนะฮะคือคือเขาจับจับเรือของเรา
ครับ เขาจับท้ายเรือครับพอเขาจะพูดว่าสัญญาณปล่อยก็คือ ready set go ของเราเขาจะไม่ปล่อยแต่ของพม่าเขาปล่อยไปเลย
โอ้โห แล้วแล้วประท้วงกันไหม
ก็ มีประท้วงครับก็คือวันมาประท้วงกันจริงๆก็คือวันสุดท้ายระยะสองร้อยเมตรครับ
ฮะ
ก็คือกรรมการเขาก็บอกว่าให้จับแค่ตอนแรกคือช่วงจัดเรือให้อยู่ตรงกลางลู่อะไรเงี้ยครับ
อ่า
แล้วพอเขาให้สัญญาณจะปล่อยก็คือให้เจ้าหน้าที่ปล่อยมือออกครับผมเพราะว่าประเทศอื่นก็ประท้วงเหมือนกันครับ
<laughs>
ว่าเวลาออกตัวปุ๊บแล้วเขาจับอยู่แล้วเราออกแล้วเรือมันกระตุกครับมันเสียจังหวะ
อ่า อ่าฮะ อ๋ออย่างนัดที่เจอมาเองเลยอย่างนัดที่เจอเองเลยป่ะ
ค่ะ
น็อตก็เจอเหมือนกัน
ครับผม
โอ้ อย่างนี้มันก็มีด้วยเหมือนกันก็ก็ต้องก็เข้าใจแต่พม่ามันก็คือเจ้าภาพเนี่ยต้องการเหรียญน่ะ
ครับ
ก็ต้องทำทุกวิถีทางเหมือนกันนะครับผมนะซ้อมหนักๆบางครั้งบางทีเนี่ยมันเกิดอาการเบื่อบ้างท้อบ้างนะฮะ ให้กำลังใจกันยังไง
ก็
เอาน้องนัดก่อนให้กำลังใจพี่เขาไง
ส่วนใหญ่หนูไม่หนูพี่น้องเขาไม่ค่อยท้อค่ะจะเป็นหนูมากกว่า
เหรอทำไมพี่พี่เขาตั้งใจมากใช่ไหม
<laughs> ใช่
นะฮะแต่แต่กลับไปเป็นหนูนัดนี่กับกับท้อมากกว่าทำไมมันท้อเพราะอะไร
<laughs> อาจจะเป็นเพราะความกดดันด้วยเพราะว่าปีที่แล้วหนูได้เหรียญทองและสนามก่อนที่จะมาซีเกมเราก็ชนะเขาอะไรอย่างเงี้ยคือก็กดดันว่าเฮ้ยเราต้องได้เหรียญทองนะอะไรอย่างงี้
อือหืออ่านะมันก็เลยเครียดขึ้นมา
<laughs> ค่ะ
ท้อเลยหรือไง
ท้อก็มีบ้างแบบ ซ้อมเหนื่อยเหนื่อยมากไหนจะต้องเรื่องเรียนอีกเราก็ต้องกลับมาตามเรื่องเรียนคือเราจะมีเวลาพักตอนวันพุธอะค่ะตอนบ่ายแล้วหนูลงเรียนวันพุธตอนบ่ายไว้คือจากชลบุรีซ้อมเสร็จหนูก็ต้องรีบกลับมากรุงเทพเพื่อที่มาเรียนต่ออย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ ครับ อือหือ โอ้โหเรียนเรียนทันบ้างไม่ทันบ้าง
ก็ ทันค่ะเรียนทัน
เรียนทันนะให้กำลังใจน้องเขาไง
ก็บอก ให้อดทนครับให้สู้หน่อยเพราะว่าเราตัวเล็กกว่าเขา แล้วก็ เรื่องเรียนก็คือให้พยายามอ่านหนังสือตาม คนอื่นเขาไปแล้วก็
อืม
ให้มี <laughs> ให้มีสมาธิกับการฝึกซ้อมด้วยครับ
อืมของนัทเนี่ยนะฮะตอนนี้ยังเรียนหนังสืออยู่นะฮะตอนนี้ศึกษาอยู่ที่ไหนครับ
จุฬาลงกรณ์ค่ะ
คณะอะไร
รัฐศาสตร์ค่ะ
ปีไหนแล้วครับ
ปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่งอยู่นะฮะ <laughs> ทางสถาบันนะฮะได้มีการช่วยเหลือเรื่องของการเรียนยังไงบ้างไหม
ก็มีค่ะกลับมาก็มีเอ่อเขาจะจัดติวให้ถ้าอันไหนไม่เข้าใจเขาก็จะมี เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ถ้าต้องการจะให้พี่คนไหนติวก็บอกมาเขาก็จะให้มาติวให้
อือหือ อ่ามีติวเตอร์อยู่นะก็ยังโอเคอยู่นะฮะแล้วน้องน็อตอ่ะเรื่องของการเรียนมีมีปัญหาอะไรบ้างทางสถาบัน
ค่ะ มี
ก็ ถือว่าสถาบันมสยามครับก็ช่วย เหลือนักกีฬาดีมากครับก็คือ ให้เราอย่างเรียนใช่ไหมครับเราก็คือไปเอาเนื้อหาอะไรเงี้ยครับแล้วก็อ่านหนังสือแล้วกลับไปสอบครับ
อือหือ อืมได้ข่าวว่าที่ที่มหาวิทยาลัยสยามนี่ก็มีนักกีฬาทีมชาตินี่หลายคนเหมือนกัน
ครับ
ทีมเรือพายทั้งทีมเลยใช่ไหม
เรือพายคือมีสี่คนครับที่ได้ไปที่เป็นตัวแทนทีมชาติแล้วก็ได้เหรียญทองทั้งสี่คนครับ
โอ้โห งานนี้เลี้ยงใหญ่นะเห็นบอกแบดมินตันได้ด้วยเหมือนกัน
ครับผมก็สองครับที่เป็นนักแบดหนึ่งเดี่ยวครับนี่
อ่าฮะสนิทกันไหมฮะ
ก็ได้เหรียญทองแต่ก็คือไม่ไม่ได้สนิทกันเป็นส่วนตัวครับ
อ่าก็ถือว่าเป็นอยู่ในสถาบันเดียวกัน
ครับผม
นะครับผมก็ถือว่าสร้างชื่อเสียงให้กับทางด้านของสถาบันด้วยนะครับกลับไปก็สถาบันก็น่าจะมีอะไรสักหน่อยก็ดีเหมือนกันนะฮะอาจารย์นะฮะ
ครับ
เรื่องของเงินอัดฉีดสักนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าในส่วนของของน็อตเนี่ย ได้มาสี่เหรียญทองซึ่งเงินอัดฉีดจากกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติเนี่ยเหรียญทองละ สองแสน บาทสี่เหรียญทองนี่ก็เท่ากับว่ากดไป แปดแสน แล้ว
ครับ
วางแผนการใช้เงินยังไง
ก็เก็บก่อนครับ ตอนนี้เก็บอย่างเดียวครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ยังไม่รู้จะใช้อะไรเหมือนกันครับ
ฝากแบงค์ฝากคุณแม่ไว้ก่อน
ครับผม
นะแต่ได้มาแปดแสนนี่ตั้งใจจะซื้ออะไรคุณแม่บ้างไหม
ก็ยังไม่บอกครับเป็นเซอร์ไพรส์ครับ
เนี่ย คุณแม่เป็นเซอร์ไพรส์นะฮะจะซื้ออะไรก็ดูแล้วกันนะฮะน้องนัทล่ะฮะได้เงินอัดฉีดมาก็พอสมควรเหมือนกันก้อนหนึ่งเลยนะฮะถือว่าโอเคเลยล่ะนะฮะสองเหรียญเงินเหรียญเงินนี่ก็หนึ่งแสนบาท
คะ
นะฮะสองเหรียญเงินก็สองแสนนะฮะสองเหรียญทองแดงก็อีกหนึ่งแสนได้เป็นตอนนี้นอนๆสามแสนตุนอยู่ในกระเป๋า
ค่ะ
ยังไม่รวมของทางสมาคม จะมีให้แน่ๆคิดว่าน่าจะมีวางแผนการใช้เงินยังไง
เก็บเหมือนกันค่ะ
อือหือ
แม่ก็เอ่อพ่อบอกว่าช่วงนี้ทองลดราคาแล้วก็ไปซื้อเก็บเลยละกัน
โอ้ยซื้อทองเป็นไงเป็นไงโอ้โหเด็กสมัยนี้เนี่ยนะเออดีเหมือนกันนะครับผมในการซื้อเงินซื้อทองเก็บเอาไว้นะครับผม ย้อนกลับมาที่เรื่องของพายเรือนิดนึงนะฮะผมกลับมาดูในเรื่องของเอ่อวงการเรือพายในบ้านเรานะฮะในเมืองไทยตัวนักกีฬาตัวทรัพยากรเนี่ยมีมากมีน้อยยังไงนะ
น้อยค่ะ
น้อย
นักกีฬารุ่นน้องๆเยาวชนหนูมีความคิดว่ายังพัฒนาสู้รุ่นพี่ไม่ได้คือยังห่างเยอะอะเนาะอืม
ใช่ยังห่างกันเยอะครับ
อือหือ
ใช่
ก็คือถ้าหมดรุ่นนี้ไปช่วงรอยต่อมันจะ เยอะมากครับ
อืม
ก็คืออย่างเมื่อก่อนพวกผมเล่นเยาวชนก็คือจะใกล้เคียงกับรุ่นพี่ทีมชาติชุดใหญ่แต่ว่า
รุ่นพี่ อืม
ฮะ
พอหมดรุ่นพวกผมขึ้นมาไม่มีแล้วครับตอนนี้คือเป็นรุ่นน้อง ถามว่ามีเยอะไหมตอนนี้เริ่มพัฒนาเริ่มจะมีเยอะขึ้นมาเรื่อยๆแต่ว่า
ฝีมือ
ฝีมือแล้วก็เทคนิค ความ
ค่อยอะไรพุ่งอะความ
ความ
ความมุ่งมั่น
เออใช่ค่ะ
ครับผม
อือหือความมุ่งมั่นนี่ยังต้องปลูกฝังให้เขาต่อไป
คือ ครับผม
โอ้โหนะฮะนี่นี่ถือว่าเป็นการบ้านที่ทางด้านของสมาคมนะฮะ <laughs> จะต้องจัดการอย่างเร่งด่วนเลยทีเดียวนะครับที่จะทำให้มีการต่อยอดความสำเร็จในอนาคตข้างหน้านะครับผมถัดจากเรื่องราวของซีเกมแล้วเนี่ยนะฮะ มันจะมีทัวร์นาเมนต์อะไรต่อมาอีกฮะ
ปีหน้าก็เป็นเอเชียนเกมครับก็คือครับผม
อินชอน อือหือเกาหลีใต้
ครับ
มีแน่นอนนะฮะสำหรับการแข่งขันเรือพาย
มีครับ
เจอทัวร์นาเมนต์ใหญ่ขึ้นมาระดับนี้เนี่ยมันจะต้องทำให้การฟิตซ้อมนี้หนักหน่วงขึ้นกว่าเดิมไหม
ก็คงต้องหนักขึ้นครับเพราะว่าเป้าหมายเราในซีเกมเราได้จบไปเรียบร้อยแล้ว
ฮะ
ใน ก็เป็นเอเชียนเกมก็คือเราจะเจอคู่แข่งที่แข็งแกร่งขึ้น
อืม
อย่างญี่ปุ่นเคยเป็นแชมป์โลก
ฮะ
ครับผู้แต่คือเป็นผู้หญิงครับและ
ฮะ
จีนอย่างเงี้ยครับจีนคือเขาได้เหรียญทองโอลิมปิกได้อะไรเงี้ยผลงานเขาจะใหญ่
อืม
เราก็ต้องฝึกซ้อมฟิตซ้อมให้มากขึ้นครับ
อืมสรีระเขาใหญ่ๆกว่าเราไหมพวกนี้
โอ้ใหญ่กว่าเยอะครับ
บึกเลยนะ
ครับก็แทบจะเป็นยุโรปเลยครับ
โอ้โห
อย่างอย่างจีนนี่คือเหมือนฝรั่งแล้วครับตอนนี้นักกีฬาเขาเหมือนเพาะมาแล้วครับ
อืม
อืมนะฮะอย่างน้องนัทนี่ก็ต้องไปเอเชียนเกมด้วยเหมือนกันที่อินชอน
อุ้ย <laughs> ไม่รู้อะค่ะ
นะแต่ก็ต้องไปคัดกับเขาอีกอะ
มันไม่ <laughs>
นะฮะสู้นะ ตัวกระเปียกเนี่ยก็ต้องสู้อยู่แล้วล่ะนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่แต่ว่าใจใจนี้ต้องมาก่อนธงชาตินะฮะต้องต้องมาก่อนนะฮะว่ามันยังไงมันต้องแบบเต็มที่อะเมื่อใส่เสื้อทีมชาติไทยแล้วมันก็ต้องใส่เต็มที่เลยนะครับผมอ่ะมาถึงช่วงท้ายของรายการคนเป็นข่าวนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสองท่านด้วยครับที่ไปประสบความสำเร็จในการแข่งขันกีฬาซีเกมได้เหรียญรางวัลกลับมานี่ก็ถือว่าน่าชื่นใจแล้วล่ะนะฮะอยากจะให้ทิ้งท้ายฝากอะไรถึงน้องๆสักนิดหนึ่งที่ชมรายการแล้วอยากจะ ยึดถืออย่างเราเนี่ยเป็นเป็นฮีโร่ในดวงใจอยากจะฝากอะไรถึงเขาบ้าง เอานัดก่อน อืมหนูก่อนเลย
<laughs> ฝากน้องๆอะคะ
อือหือ
ก็ น้องๆคะกีฬาทุกกีฬา จะบอกว่าไงดี <laughs> ช่วยให้น้องมีความแข็งแรงแล้วก็มีเพื่อนๆสังคมที่กว้างขึ้นถ้าน้องๆได้มาเป็นทีมชาติอย่างพวกพี่อย่างนี้ก็ได้พบปะเพื่อนต่างชาติแล้วก็
อือหือ
เขาจะมีเพิ่มเพื่อนมากขึ้นแล้วก็ ถ้าน้องคนไหนเริ่มเล่นกีฬาแล้วและอยากจะเป็นทีมชาติก็สู้ๆนะคะ
อ่านะครับนะสู้ๆนะครับน็อตเป็นไงบ้างอยากจะฝากอะไรถึงบรรดาน้องๆบ้างที่ติดตามชมรายการอยู่ในขณะนี้
ค่ะ
นับพูดซะเยอะเลย
ไม่รู้อ่ะ
ขโมยซีนหมดแล้วฮะ
มาครับก็สำหรับกีฬาเรือพายครับก็คือคนที่อยากเล่นก็สนใจก็สามารถ หาได้ตาม จะว่าไงเหมือนศูนย์กีฬาทางน้ำครับตอนนี้เริ่มมีมากขึ้นครับแล้วก็
อือหือ
กีฬาเราเล่นไม่ยากครับก็ขอแค่มีความตั้งใจครับแต่ว่ายังไงก็ตามถ้าใครคิดจะเล่นกีฬาก็เป็นสิ่งที่ดีครับสำหรับสุขภาพก็ห่างไกลยาเสพติดดีที่สุดครับกีฬาช่วยได้ครับ
อืม นั่นนะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นข้อคิดที่ น่าสนใจของทั้งคู่เลยนะครับทั้งนัททั้งน็อตที่ในวันนี้ที่ได้ฝากเอาไว้ให้กับบรรดาน้องๆที่ติดตามชมรายการอยู่ในขณะนี้ครับเวลาของรายการคนเป็นข่าวนะฮะมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายของรายการกันแล้วนะครับต้องขอขอบคุณแฟนรายการทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการตั้งแต่ต้นจนจบนะครับสองฮีโร่ของเรานะฮะวันนี้ก็มาเป็นแขกรับเชิญนะครับก็คือทางด้านของน้องน็อตเกษมสิทธิ์บริบูรณ์วศรีแล้วก็น้องนัทกนกพันธ์สวนสันครับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆนะฮะแล้วก็วันนี้เวลาหมดแล้วต้องขอกราบลาไปก่อนครับกราบลาพบกันอีกทีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ